จังหวะของการทำประตูและการแสดงออกอย่างมีความสุข ต่อการทำผลงานให้กับทีมฟุตบอลสมุทรปราการ เอฟ ซี ของคาซูโอะ ฮอมมะ เจ้าของเสื้อหมายเลข สิบแปด แห่งทัพฟ้าขาวสมุทรปราการ เอฟ ซี ในเกมเปิดบ้านสนามกีฬากกทบางพลี อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พบกับธนบุรียูไนเต็ด ในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม โซนกรุงเทพและปริมณฑล ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม ตุลาคม หากนับผลงานในการล่าตาข่าย นี่คือเกมนัดที่สองของนักเตะสัญชาติญี่ปุ่น ที่เขาทำประตูที่สองให้กับตัวเอง และสมุทรปราการ เอฟ ซี นับจากย้ายจากลาวมาค้าแข้งในไทย สมุทรปราการ เอฟ ซี หรือป้อมปราการออกสตาร์ทเกมแรกของไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง โดยออกไปแพ้กับพรามแบงคอกยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง แต่ที่ต้องบันทึกเอาไว้ก็คือการทำประตูแรกของนักฟุตบอลชาวญี่ปุ่น คาซูโอะ ฮอมมะ ในวัย สี่สิบเอ็ด ปี หก เดือน แปด วัน ที่สามารถทำประตูในลีกอาชีพของฟุตบอลไทย โดยเป็นการทำลายสถิติเหนือเทิดศักดิ์ใจมั่น แห่งชลบุรี เอฟ ซี ที่เคยทำไว้ในอายุ สี่สิบ ปี แปด เดือน ยี่สิบสี่ วัน เมื่อครั้งยิงประตูให้กับชลบุรี เอฟ ซี ในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกมพบกับ ที โอ ที เอส ซี ฤดูกาลนี้ป้อมปราการเปิดตัวนักเตะสัญชาติญี่ปุ่น คาซูโอะ ฮอมมะ วัย สี่สิบเอ็ด ปี ที่ย้ายจากการค้าแข้งในลีกลาวให้กับทีมฟุตบอลลาวโตโยต้า เป็นการเชื่อมั่นของฝ่ายบริหารและเฮดโค้ชของทีม ฮิโรกิ โอโนะ ชาวญี่ปุ่น ที่เชื่อว่าแม้จะขึ้นสู่วัย สี่สิบเอ็ด ปี แต่กองหน้ารายนี้จะเป็นกำลังสำคัญเพื่อช่วยต้นสังกัดในศึกฟุตบอลไทยลีก สาม
Uh, okay, so I firstly I have to thank uh, to all of our staffs, you same, and uh, many play uh, our players uh, because uh, they all the time support uh, support me to score goals. And uh, of course, uh, of course, uh, this uh, this league is very very competitive. And uh, yeah, uh, every game is uh, quite difficult for us. Yeah, why not? You know, uh, this is, uh, you know, come from deep, uh, deep of my heart, from my heart, you know, this emotion that I all the time keep in my uh, deep place all the time. Uh, you know, this is uh, like, uh, how to say, and come like a bomb. Uh, yes, I am always motivated, you know. <laughs> You all the time asking about age or something, right? <laughs> uh, anyway, uh, yes, why not? You know, if uh, until I can keep this motivation, I would like to play as long as possible. Yeah, many, many medias uh, ask me about uh, my target, but my target is all the time I do my job and one hundred percent every single of the days, and then result will come later. This is my, how to say, my motto.
No, I don't have uh, any target, something, you know, the goal. But uh, in every single of the games, I want to win and I want to score a goal. Yeah, happiness. <laughs> Happiness of life, yes. This age, many players already retired and uh, many players cannot play in this age. So I have to feel myself lucky. And of course, I want to, how to say, uh, I, I want to get these opportunities too, these opportunities too.
คาซูโอะ ฮอมมะ มีโปรไฟล์ในการค้าแข้ง โดยก้าวออกไปจากบ้านเกิดที่ญี่ปุ่น เมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ไปค้าแข้งกับทีมฟุตบอลในเซอร์เบีย ฮังการี และย้ายมาค้าแข้งที่ลาว เล่นให้กับทีมลาวโตโยต้าในลาวพรีเมียร์ลีก ทำไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก ประตู ตลอดการค้าแข้งรวมเจ็ดฤดูกาล สร้างผลงานดาวยิงสูงสุดของลีกลาวจนมาถึงปัจจุบัน ผ่านมา ยี่สิบ ปีในการค้าแข้ง ทั้งที่ยุโรปและที่ลาว นักเตะวัย สี่สิบเอ็ด ปีรายนี้กำลังออกเดินทางครั้งใหม่กับฟุตบอลไทยลีก สาม ให้กับสมุทรปราการ เอฟซี กรกฤตอินทองงามถ่ายภาพ โสพลเพชรแท้ คมชัดลึกออนไลน์ รายงาน